เพิ่นมาใส่กระดาษ หาปู่เพิ่นจะเขียนในนี้
2 3 4โอ้สิเขียนเลขใส่ใบโพธิ์
อืมยังไม่รู้เดี๋ยว
จะเขียนเลขใส่ใบโพธิ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันเด้อเพิ่นบอกว่าให้ไปเก็บใบโพธิ์มา
ไปจะ อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เดี๋ยวยังไงพี่ก็จะลืมบอกเบอร์โทรไปด้วยนะ
4ใบ ครับ
ห้องบาวทีด้วยนะ
ครับ
ด้วยกันให้ผ่านแอดมิน
เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรนะครับ เพื่อจะได้มาสร้างห้องน้ำด้วยกันเนาะ
ร่วมสมทบทุน
ครับ ท้ายๆคลิปนะครับ
สร้างไว้ที่นี่แหละที่กระท่อมนี่แหละ
ครับจะสร้างห้องน้ำที่กระท่อมนี้
ใช่ด้านหลัง ด้านข้าง
ใช่ ง่ายมากนะ ใครจะมานะครับก็จะมีพวกอาหารข้าวปลานะปลาย่าง ปลาทอดปลาย่างน้ำพริกอย่างนี้นะ มาให้ปู่สวงได้ วันนี้นะก็
ใบโพมา4ใบ
ทางทีมงานเราก็ได้
เอากระดาษกระดาษมา
8 1
เอ๊ะอาจารย์สี่มาปูครับ
มันจะบ่คือเก่าบ่
เออเซ็นตรงนี้เลย โอ้
ปู่เขียนใส่เอง
กระดาษน่ะเราบ่ฮู้มาว่างอันนี้
อืม
เบิ่งใหม่ครับท่านผู้ชม
นี่เอาไหมเอาไหม
ห้า สาม
อืม
อ๋ออ่านเอาเอง
ตัวนี้ให้เบิ่งเอาเองเด้อ
แบบใดนอ
มาใหม่กระดาษ
3
อืม
อืม
เป็นยันเป็นยัน
นี่แหละยัน 63งวดที่แล้วนะ
ยัน เป็นยัน
ไปที่ไหนเนาะบ่าวพี่เด้อโอ้
ตัวไหนน่าจะมี
ยัน
แบบใดนอบัดนี้
ให้เบิ่งเอาเองเด้อทีนี้
โอ้ชัดเจนครับ สาธุทำไมสาธุสาธุ
ชัดไหม
แปลให้ออกเด้อ
มาแล้ว
มาทักทายดู
เนาะ
ดี
คนดูเป็น
ตัวนั้นดี แต่มี30ไม่30ก็39
อืม
โนแมน
รู้ว่าแม่นแล้ว
แม่นแล้วบ่
แม่
เออ
นี่แบบนี้แหละ
เราเฮ้ยเราเต็ม
ตัวนี้เนาะปูเนาะ
เอา
บ่แม่นเด้อ
แหมก็บอกพี่
แล้วขึ้นจะค่ำ เข้าหัว
นั่นตรงนี้มันชัดเจนตรงนั้นน่ะ ผมมองเห็นเลยนะชัดเจนเดี๋ยว FC ค่อยๆไปดูนะ
เข้าขาสี่หาเลยครับ
อืมเก้าขาสี่
อืมอันนี้ก็ให้คือ
อะไรนะ ใครจะซ่อนอะไร ครับ พิมพ์แบบคนสุรินทร์คนหล่อโอ้ยกูฉิวเด้ว่ะ จะได้จะกล่าว
ไม่ได้กล่าวพิมพ์
เมียนเนี่ย อืม สี่ เฮ้ย ฮะ อืม
แม่แมนบ่แมน
บ่แม่นอีก
ให้เขียนผมบอกให้เขียน
อืม
ตัวเขียนเกินแล้วเกินแล้ว
บอกให้เขียน ให้เขียน
ไม่ใช่อ่ะ45แล้วจะไปตียังไงอีก
ก็บอกว่า9กับ4
ใช่ไหม94บ่
โอ้โหแล้วใช้ชื่อเอา
แปลนะครับท่านผู้ชมตาม
เออ
ตามที่เห็นเลยเนาะ
คลิปที่ท่านเห็นเลยง่ายๆเนาะ
ใบไม้ ตอนแรกให้ผมบ่าวทีนี่4
สี่ ครับ
อืม
มาเพิ่มอีก5
เป็นห้า
เป็น 4 5
เป็น45
อืม
ให้เพชรกล้วยสี่
กล้วย 4
สี่
สี่ลูก
สี่
ตัวยืนคือสี่เลยงวดนี้
94
0 0 0ยังเนาะปู
ศูนย์อย่างน้อยเนาะ
ขออีกโต้นะครับ0
เป็นลงเลขยันให้ครับ
4 0 4
เอาโอ้อยู่เลยตัวเดียวเลยมึงเกิงครับเบิ่งเอาครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งกันฮะ
0 4 0 4 0 4
ก
โอ้กล้อง
ล้อง
เอา
กล้องกล้องกล้อง
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
พ่อเอา เออ
สาธุสาธุสาธุ ได้ละบาดเทนี้
เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ
ได้แล้ว
เดี๋ยวคอยเบิ่งในยามผม
ครับเด้อ
04 45
เด้อครับ
ฮะ
เลย
พี่น้องชัดเจนละบาดเทนี้
ปู่จะไปแล้ววันนี้
บะชี
ไปแล้ว
จะบะเชงชัดเจน
สาธุสาธุ
นะ
เอาดูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
มัน ทำไงได้นะ
ดูให้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ซองทุกคน
งวด นี้จังใดก็มีศูนย์แล้ววะ แม่นบ่เบาที่
เอา
ชัดเจนเด้อวันนี้
ชัดเจนนี่
คืองวดเบิ่งหนึ่งผิดพลาดทางเทคนิคเขียนกันผิด
ครับ
แต่ท่านผู้ชมก็ยังเห็น63คือเก่า
ตัวนี้ผมว่า4แท้ๆล่ะ
อ่ะ ง่ายๆ
04 04แม่นบ่พี่น้องพี่น้องเห็นคือผมบ่
นั่นแหละครับปูนะเด้อเอาดูเอาเด้อ
นี่ ดูเอาครับ
ใบโพ9ใบ
กล้วยสี่
กล้วย4ลูก
ครับ
แล้วก็ส่งท้ายด้วยคือปู่ให้ เขียนตัวนี้ให้เลย
ครับ
สำหรับงวดที่แล้วเราเขียนใส่แผ่นหลังแอดกีไป
ตัวนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์เหมือนกันเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋า
ตอนนี้ใส่ย่าม ตอนนี้ใส่ย่ามแต่อันนี้
เดี๋ยวให้ผมพิจารณาน้ำเนี่ย
นี่แหละครับผมดูเอาเด้อท่านผู้ชม
เปิดเดี๋ยว
สามคูสี่
ทีละสเต็ป
ว่ามา
สามคูสี่ลูกอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งทีละช็อตอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแม่ก็ไม่รู้แต่ว่าแม่พูดออกมาบอกว่า
แม่ไม่รู้
840
คือเราตีกันรวมๆว่า
840 อืม
โอเคเดี๋ยว
840
อืม
อ้าวเขียนลายมือตั้งไว้ก่อนจะได้สรุปให้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูไอ้ตรงนี้ก่อน
นี่ครับที่เขียนในห่อก็เป็นศูนย์นะ
อืม
ศูนย์นั่นแหละ
ศูนย์มีจักอัน
แต่เมื่อกี้แม่พูดอยู่840บ่
08
อืม
แม่
แปด
บ่ทัน
ฮะ
ไม่พูดเอง 840
ตัวใดก็แม่ บ่ฮู้
ไม่รู้แต่แม่ตีอันนั่นนะ
ตีที่ห่อไว้นั่นน่ะ
ครับ
เออ
กระดาษ
นับเอา
แม่ตีเป็น 840
ก็ไม่รู้อย่างนั้นจะอยู่ตรงนี้บ่
เออทำไม โอ้วลีเด็ดมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่า
แม่ตี้ให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
840เนาะ
แม่ดูแล้ว
840ดูแล้ว 840 บ่
แม่ถึงตีแบบว่า840
บ่
แค่ท่าน
หมายถึงว่า
แค่คำเว้า
คิดเนาะ
อะไรมาจากสี่รู้ไหมกระดาษสี่
กระดาษ
กระดาษสี่
อันนี้8
8
8
4 0
840
อ่ะเขียนเลย
โอเคเนาะ
อ่ะเขียนเลย
เขียนเลยเฮ้า เขียนเลยเอามาที่มาจัดการเขียน
อืม
นี่ตัวนี้ก็0440อยู่แล้ว
เออ0440อยู่แล้ว
ใบนั่นก็
แล้วก็45นำตัวหนึ่ง
45เอา840กับ45จัดเลย
เออ เออ
จัดไปเลย
สีเขียนครับเขียน
จัดเลยตัวนี้แหละ
เอาอันนี้ออก
หรือว่ากล้วยก็
ที่เห็น
เอาออกได้แล้วเอาไปอยู่ทางหลัง
454
เอาห้
ก่อน
จะไปตีเป็นตัวทีบไหลกว่าจะ 454ไหนก็40
องดีๆ
ใส่ซื้อหยังปู่สวงบ่
กับ45 ตัวมันเป็นกันเหรอมั้ง
ปู่สวงผ่านร่าง
เอาซื้อหยัง
ก็ให้กล้วยมาสี่ลูก
แม่หัดนั่นแหละ
เออเอาไปต่อพี่บอล
แม่หัดบ่ หรือว่าปู่สวงจะดีกว่าไหม
เนี่ยขาดเนาะ
ปู่สวงเนาะ
ปู่สวงผ่านร่างไม่หัดก็ได้
เด็กเนาะ
ไม่
ทำไมเหมือนนึงได้นะ
กล้วยมาสี่ลูก
อันนี้พากันตีเอาเองนะ
ศูนย์พากันตีเอาเองนะจนว่าไผเห็นกะไปตีเองก็ได้
ในกระเป๋า
เอาแล้วมีเลขอะไรมั่ง
แล้วก็45
ใบโพ9 ใบ
45
ใบโพนั่นแหละใบโพที่ให้บ่ที่
ไม่คิดว่าต้องมาเพาะแค่ทีละชุด
4 กับ 5ครับ
45
ละชุดเนาะ
45เลยอ่ะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมมักตัวนี้เลยแหละที่ว่า
45
45 มีอะไรอีก
เออ
9กล้วย9
08
กล้วยกินไปแล้ว
08
เขาให้กิน
ใช่ไหม
เออ08ตัวนี้
ตัวนี้น้ำได้ศูนย์
08
น่า
ไม่
ไม่
สุด
ต้องก็ได้
ต้องไปตัดหรอกอันนั้นให้เขาตัดเอง
แล้วก็ตัดเองเออ
ตัดให้น้อยนึงก็ได้อันน้อยๆ
08 นะ
เอาใบโพ9ใบกล้วย4ลูกด้วยอ่ะ
โอเค
94อ่ะ
94ตัว
94
ใช่เพราะว่าใบโพ9ใบ
มันจะเยอะไหมหรือ FC จะตัดเอาก็ได้เนาะหรือ
ไม่เยอะ
FC จะตัดเอาเองก็ได้
เพราะว่ามันเยอะแน่นอนมันเยอะแน่นอนเพราะว่าเลขมันมีหลายจุดเป็นปริศนาหมดเลย
แต่ที่ปู่เขียนให้กับมือคือ
ครับ
แต่เน้นๆคือ840กับ
ในย่าม
ใช่
45 2ตัวจบ
กับในนี้ นี่กับในนี้
ครับ
นี่แหละอ้าว
คือ 40
40 840 กับ45ก็จบ
พิจารณากันเอา
840นะครับ FC
ก็พิจารณากันเอานะ
พิจารณาดูเนาะ
มันมีหลายที่เนาะ
พองวดเมื่อกี้แอดก็ยังเขียนไม่ผิดเลย
ครับใช่ใช่
แอดไหนนะ
นะครับเป็นตัวเลขเนาะ
อ่ะนี่เนาะ ปู่
แอดเขียน
นะครับท่านผู้ชม
สวงนะครับคุณผู้ชมปู่สวงผ่านร่างเนาะ
67 แต่ในหลังก็เขียน63แอดมินอ่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่
นะครับเป็นตัวเลข
จะทำห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปแป๊บหนึ่ง
ที่จะทำห้องน้ำแล้วจะช่วยกันบริจาค